สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับเมื่อเช้านี้นะครับผมตื่นเช้ามาเปิดโทรศัพท์ดู 4-0 เกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับนะงงใจแล้วตอนนี้นะครับผมมองว่าโค้ชเนี่ยต้องโดนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและนักเตะบางรายก็อาจจะต้องโละแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ครับคุณผู้ชมครับดีนะครับผมยังติดเป็นบอลโอเวอร์แบบเต็มเวลาไว้ที่3เม็ดครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยร่วงสักเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านโอเวอร์อันฮิลานหน้ากระแพงอันฮิลานครับคุณผู้ชมครับโอเวอร์อาตาลันตานะครับผมนะฮะถือว่าทำผลงานได้ดีรวมถึงโอเวอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นเดอะแบกนะครับผมที่เราไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับผมนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่อยากจะมาตามนะครับผมนะฮะที่มากกว่าหน้าช่องครับคุณผู้ชมครับในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะจัดไว้ให้หมดแล้วนะครับผมเข้ามาติดตามกันได้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวและเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ครับ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าครับคุณผู้ชมครับหรือทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับผมหากไม่ชัดเจนนะครับส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะบอลก็ยังน้อยอยู่เหมือนเดิมครับแต่ก็มีบอลรายการใหญ่ให้ได้ติดตามนะครับผมเป็นนัดที่2ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคุณผู้ชมครับรวมถึงทางด้านของอังกฤษลีกวันลีก2นะครับผมนะฮะทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมัน2นะครับสวีเดนสกอตแลนด์นะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะมีนะครับผมให้ได้ติดตามกันอยู่นะครับแต่ในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะของจเด็จมือทองหน้าช่องนะครับผมเราจะไปดูทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบที่2ครับคุณผู้ชมครับเป็นการพบกันของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคุณผู้ชมครับจากนัดที่แล้วนะครับผมที่เจอกันมาเนี่ยนะครับผมปารีสไปพ่ายดอร์ทมุนด์ในบ้านในนัดแรกครับคุณผู้ชมครับจบสกอร์อยู่ที่1-0นะครับจากสถิติในการเจอกันมาของ2ทีมนี้ครับผู้ชมครับ3นัดล่าสุดนะครับในปี 2023 และปี 2024 นัดล่าสุดพ่ายดอร์ทมุนด์ในบ้านครับผู้ชมครับนะฮะแล้วก็เสมอดอร์ทมุนด์ในบ้านของดอร์ทมุนด์ครับผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ได้ชัยดอร์ทมุนด์นะครับมา1นัดนะครับคุณผู้ชมครับจบสกอร์นะครับปารีส 2-0 นะครับผมนะฮะฟอร์มล่าสุดครับคุณผู้ชมครับของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีครับคุณผู้ชมครับจะมีเพียงแค่นัดล่าสุดนี่แหละนะครับผมที่พ่ายดอร์ทมุนด์นะครับส่วนทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมก็ทำผลงานได้ดีเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะเล่นในบ้านนะครับผมฮึกเหิมครับคุณผู้ชมครับจบสกอร์กับเอาส์บวก 5-1 ครับจบสกอร์กับปารีสนะครับผม 1-0 นะครับจบสกอร์กับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผม 4-2 แล้วก็เป็นบอลเสมอแล้วก็พ่ายกับอาร์เบไลป์ซิกครับคุณผู้ชมครับถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับผมด้วยกันทั้งคู่นะครับทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะผมมองว่าบอลคู่นี้นะครับผมปารีสแซงต์แชร์แมงปิดประตูชัยแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนะฮะแต่ถ้าจะให้ไปทางด้านหน้ากำแพงจริงๆนะครับผมนะฮะก็ยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเจอกันมานัดล่าสุดนะครับผมก็เสียเปรียบทางด้านดอร์ทมุนด์ครับคุณผู้ชมครับสภาพความพร้อมของทีมในตอนนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะพร้อมนะครับผมทั้ง2ทีมเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะแต่ในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะจเด็จมือทองขออนุญาตเก็บกระเป๋าเดินทางนะครับผมไปเที่ยวเป็นบอลโอเวอร์เลยนะครับผมที่3เมตรครับคุณผู้ชมครับใครนอนดึกก็รอ 2.5-3 นะครับผมหวานเจี๊ยบแน่นอนสำหรับบอลคู่นี้ในนัดที่2ครับคุณผู้ชมครับแลกได้แลกนะครับผมว่าอย่างนี้นะแต่ถ้าถามว่าใครจะได้ชัยในนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับเปรียบเทียบจากโมเมนตัมยังไงก็ต้องเป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมที่เล่นในบ้านครับคุณผู้ชมครับแต่ผมกลัวสกอร์มันจะไม่ขาดนะครับผมถ้ามีการเปิดตัวสักประมาณ1เมตรหรือ 0.5-1 เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะลุยทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมง แต่หน้าคลิปวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะผมให้เป็นบอลโอเวอร์นะครับผมที่ 3 เม็ดครับคุณผู้ชมครับนะฮะหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับขออนุญาตแก้มือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน้ากำแพงเมื่อคืนหน่อยละกันนะครับผมนะฮะรุยเป็นบอลโอเวอร์ไปเลยนะครับผมนะฮะตื่นเช้ามาขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้จเด็จมือทองขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ